ครับ สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีกสองแปลงนะฮะติดกัน ด้านหน้าธารานี้เองนะฮะสองแปลงนี้เนื้อที่แปลงละสองไร่ แปลงละสองไร่นะฮะตรงนี้ขายทั้งสองแปลงเลยนะฮะสำหรับท่านใดต้องการเนื้อที่เยอะสี่ไร่ก็สามารถที่จะซื้อได้นะตรงนี้แต่ถ้าท่านต้องการแบ่งนะฮะแปลงละสองไร่ทางเจ้าของที่ก็ขายนะครับ ตรงนี้เป็นสวนสักทองนะฮะและก็สวนยางนาไม่ได้ไม่ได้ปลูกไว้เต็มแปลงนะปลูกไว้เฉพาะเฉพาะส่วนนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ห่างจากถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเนี่ยครับเส้นนี้จากจากมหาวิทยาลัยพระพระจอมเกล้านะพระนครเหนือนะครับพระนครเหนือปราจีนนะฮะวิทยาเขตปราจีนเข้ามาประมาณประมาณสี่กิโลเมตรนะฮะจากตรงนี้ออกไปนะครับและก็จากตรงนี้ไปถนนทางหลวงก็ประมาณสามร้อยเมตรเองนะฮะตรงนี้แปลงนี้เดี๋ยวธาราพาเข้าไปชมพื้นที่ด้านในนะฮะติดถนนทางเข้าชุมชนนะฮะกว้าง น่าจะขยายได้สูงสุดแปดเมตรนะฮะตอนนี้เขาทำไว้ประมาณหกเมตรนะฮะที่ตรงนี้ไฟฟ้ามีนะครับน้ำประปามีมีเพื่อนบ้านเนี่ยครับต้นยางนา มีต้นไม้ทั้งสองแปลงเลยนะฮะมีต้นไม้สองแปลงเลยที่ตรงนี้ถมเรียบร้อยนะครับ ท่านใดต้องการซื้อนี่สามารถที่จะถากถางวัชพืชออกแล้วก็ปรับระดับที่ดินก็สามารถที่จะปลูกสร้างทำบ้านได้เลยนะฮะตรงนี้แปลงนี้ทำบ้านจัดสรรขายก็ได้นะครับเนี่ยแนวเขตฝั่งนี้จะเป็นลำรางเป็นคลองที่เขาขุดนะไม่ใช่คลองสาธารณประโยชน์นะครับเป็นเป็นที่ที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับหลักหลักเขตนะฝั่งนี้ต้นสักอายุต้นสักก็น่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีได้นะตรงนี้ สามารถมาปลูกเพิ่มได้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสวนป่า อันนี้ธาราโชว์สองแปลงเลยนะฮะสี่ไร่แต่ว่าโฉนดแบ่งกันนะครับ แบ่งแปลงละสองไร่อีกแปลงหนึ่งก็สองไร่สองงานไอ้สองตารางวานะไม่ไม่ใช่สองงานนะ ตรงนี้ นี่ รู้สึกว่าเจ้าของที่จะปลูกเป็น เดี๋ยวไปดู มีสัก สักทองนะฮะ พัฒนาเป็นที่พักอาศัยได้นะครับตรงนี้ นะครับมะม่วงฮะเจ้าของเพิ่งลงไป เพิ่งลงต้นไว้ ฝั่งนู้นก็ใช่นะฮะโฉนดนี้แบ่งแยกชัดเจน ฝั่งนี้ก็มีสวนสักทองนะฮะ มีต้นไม้ทั้งสองแปลงเลย บรรยากาศ ร่มรื่นร่มรื่นนะฮะตรงนี้แปลงนี้ ใกล้ทางขึ้นเขาใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จากตรงนี้ไปก็ประมาณ ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะขึ้นไปเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่แต่ตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะครับมองเห็น วิวเขาสวยงามเลย แปลงฝั่งนี้ก็จะได้ ผลไม้นะ น่าจะเป็นมังคุดนะครับต้นมังคุด สองไร่ฝั่งด้านบนนะฮะฝั่งด้านล่างนี้มีบ่ออยู่หนึ่งลูก บ่อเลี้ยงปลานะครับ เก็บน้ำไว้ใช้ นะครับรถพวก ผักชะอม นี้ท้ายแปลงนะฮะ สำหรับท่านไหนสนใจ สี่ไร่ยกแปลงยกทั้งสองโฉนดไปเลยก็ได้นะหรือว่าสนใจแปลงเดียวนะครับก็ลองมาชมได้ แวะมาชมได้นะตรงนี้แปลงนี้ เนี่ยครับแนวเขต ท้ายแปลง ฝั่งนู้นก็มีเพื่อนบ้านนะครับตรงนู้น มีต้นไม้อยู่สองต้นตรงนี้ ท้ายแปลงก็สามารถปลูกเพิ่มได้นะครับ ตำบลเนินหอมนะครับเนินหอมนี้จะ ติดวิวเขา นะครับแนวเขตแปลงแปลงแรกนะครับมาถึงตรงนี้ นะครับมีหลักเขตชัดเจนหมดแล้วนะ แล้วก็อีกแปลงนึงก็อยู่ฝั่งด้านบนนะ ถมเรียบร้อยนะครับ มาพัฒนาต่อได้เลยนะครับทำ บ้านนะครับเอาบ้านน็อกดาวน์มามาลงก็ยังได้นะครับตรงนี้ มา ต่อไฟต่อน้ำเข้านะฮะก็ใช้ได้แล้ว ไม่ต้องไปปรับระดับที่ดิน ให้ เยอะนะครับเพราะว่าเขาปรับไว้ให้แล้วนะฮะตรงนี้ถมไว้ให้เรียบร้อย ครับสองไร่ด้านบนเนี่ย ครับมี มังคุดนะฮะต้นมังคุด มังคุดแต่ว่าน่าจะเก็บผลผลิตไปหมดแล้วนะ ตรงนี้ ครับท่านใดสนใจนะครับแปลงนี้ราคาไร่ละหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทสองไร่ก็สามล้านแปดนะครับ ราคานี้ รวมทุกอย่างนะครับค่าโอนค่าภาษีนะครับ ถ้าท่านพร้อมท่านสนใจแวะมาชมนะฮะและก็ สนใจก็นัดโอนได้เลยนะ โฉนดจับเจ้าของนะครับ มีต้น ข้างบนนี้มีส้มโอด้วยนะ เก็บผลผลิตได้แล้วนะฮะ มังคุด ส้มโอ เจ้าของที่มา ทำการถางวัชพืชออกจากต้นไม้อยู่นะครับ นี่ บรรยากาศร่มรื่นดีนะฮะตรงนี้แปลงนี้มีต้นไม้สวยงาม โซนด้านบนนี้จะมีแต่ต้นสักทองนะฮะแต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งแปลงข้างล่างมีต้นยางนาอยู่ประมาณ แปดต้น นะฮะ แต่กำลังปลูกนะฮะเอามะม่วงมาลงแล้ว ครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับที่ดินสองแปลงนี้ ราคาแปลงละ นะฮะ สามล้านแปดแสนหรือว่าไร่ละหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับตรงนี้ เหมาะพัฒนาเป็น บ้านพักอาศัยก็ได้นะครับเป็นรีสอร์ทหรือว่าจะเป็นบ้านจัดสรร นะครับ ขายได้นะฮะโซนนี้นะครับ มี แหล่งราชการนะครับศูนย์ราชการใกล้นะฮะใกล้ค่ายทหาร นะครับแล้วก็ศูนย์ ราชการต่างๆนะครับเข้ามาทางอบจ.ปราจีนนี่เองนะฮะแล้วก็ศูนย์ ศึกษานะครับก็มหาลัยพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีน นะครับตรงนี้ สนใจแวะมาชมได้นะครับตรงนี้แปลงนี้ ทักเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตอง แปด ห้า หกนะฮะหรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เบอร์ไลน์ธาราสังหาปราจีนนะฮะยินดีที่พาท่านเข้าชม พื้นที่จริงนะฮะ เปิดร้านค้าก็ยังได้นะฮะตรงนี้ ติดถนน ทางเข้าชุมชน ฝั่งนี้เป็นคลอง เป็นลำรางนะ ติดลำรางก็มีท่อ ตรงนี้ฮะ ระบายน้ำอันนี้เป็นด้านข้างแปลงอีกแปลงหนึ่งนะ ให้เห็นสภาพแวดล้อมให้ครบรอบด้านนะเนี่ยฝั่งนี้ก็ใกล้เขานิดเดียวเองนะฮะนี่มองเห็นวิวเขาถ้าทำบ้านยกสูงขึ้นนี่มองเห็นชัดเจนนะฮะฤดูหนาวนี่หมอกปกคลุมนะบรรยากาศดีมากนะครับโซนนี้ครับวันนี้ธาราสหปราจีนพาเข้าชมแปลงสี่ไร่นะฮะสองโฉนดแบ่งแบ่งขายได้นะไว้เพียงเท่านี้นะครับอยู่พิกัดนะฮะตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะทางโทรศัพท์หรือว่าไลน์ก็ได้นะครับยินดีที่จะพาเข้าชมวันนี้นั้นธาราสหปราจีนขอขอบพระคุณครับ